ในเราจะเดินถึง สถานีรถไฟขอนแก่นแล้วเนี่ยใช่ไหมอยู่ห้องหน้า นอนมีรถไฟด้วย รถไฟจอด สายอะไรก็ไม่รู้จอดอยู่ นอนจอดอยู่โน่น อ่ะ รถไฟแบบรุ่นเก่าแต่สถานีแบบ ใหม่นะครับเนี่ยเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆเลยแน่รถไฟจอด และต่อไปถ้าเป็นรถไฟความเร็วสูงจอดก็น่าจะสวยงามมากเลยนะครับ นี่สถานี รถไฟขอนแก่น นี่ สัญลักษณ์ของ ขอนแก่นต้องเป็นขอนไม้ เรามาอยู่ที่สถานีรถไฟขอนแก่นนะ ทีนี้ทางเข้าสถานีอยู่ตรงไหนเรานึกยังหาไม่เจอเลยเนี่ย เราอาจจะเดินเลาะๆนี่ นี่อาจจะอยู่ตรงนี้นี่มีทางม้าลาย อ๋อใช่ไหม นี่มีป้ายทางขึ้นเลยตรงนี้ โห ทางข้ามก็ซ่อนอยู่ เดี๋ยว เราจะข้ามไปตรงนี้ นี่เราข้ามตรงนี้นี่แล้วระวังรถด้วยนี่โอ้โห ทางขึ้นอยู่นี่เห็นป้ายไหมครับ อ๋อ ทางขึ้นเล็กๆนะแต่ก็สวยงาม อยู่ที่สถานีรถไฟขอนแก่น ขึ้นมาแล้ว มีรถตุ๊กๆมีรถบริการเต็มไปหมดเลย อ๋ออยู่ในนี้นี่ สถานีรถไฟขอนแก่น มีจุดจอดรถรับส่งผู้โดยสารตรงนี้ ในนี้ก็มีแผนผังบอกด้วย แผนผังบอกว่า ของสถานีรถไฟ นี่อันนี้ห้องจำหน่ายตั๋วเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดีกว่า เข้ามาก็จะเจอ นี่พระบรมฉายาลักษณ์ โอ้นี่ใหญ่มากเลย ตี ใหญ่โตมากเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมีทางขึ้นไปชั้นบนด้วย รองรับรถไฟความเร็วสูง ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะ เดี๋ยวมาทางนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็มี พระบรมรูปหล่อ5อยู่ตรงนี้ โน้นเห็นชั้นบนมีลิฟต์มีบันไดเลื่อนขึ้นด้วย นี่เห็นป้ายสถานีรถไฟขอนแก่นแล้ว อันนี้จุดประชาสัมพันธ์ นี่ ที่เที่ยวขอนแก่น มีเยอะแยะไปหมดเลย ครับ ตรงนี้ก็ห้องจำหน่ายตั๋ว ตรงนี้ จุดรอ ผู้โดยสาร ครับ อันนี้ สถานีขอนแก่นบอกลงสถานีนี้ไปจังหวัดเลยนะ จุดจ่ายขายตั๋ว เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน ตรงนี้มี เนี่ยเห็นเก้าอี้ไม้แบบนี้แล้วเนี่ย ถือว่า เป็น อะไรนะเป็นสัญลักษณ์ของ สถานีรถไฟเลย ทุกสถานีต้องมีเก้าอี้แบบนี้เนี่ย ฮักแฮงขอนแก่นอันนี้มี รูปปั้นเจ้าหน้าที่ด้วยอันนี้มีตาช่าง อ๋อนี่ รถไฟแต่ว่ารถไฟยกระดับขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้เดินเลาะตรงนี้กัน นี่มีไปขอนแก่นอุดร ตรงนี้ทางขึ้นชานชาลา3และ4สถานีขอนแก่นใหญ่มาก โห นี่มีบอกด้วยว่าไปไหนบ้าง นี่นะครับไปขอนแก่นโนนพยอมน้ำพองเขาสวนกวางโนนสะอาดกุมภวาปีห้วยสัมภาษณ์หนองตะไก้อุดรธานีและก็หนองคาย เนี่ย ทางขึ้นทางบนนู้นเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมข้างบนนะครับน่าจะขึ้นไปได้ อ๋อ ตรงนี้มีบอกขั้นตอนการขึ้นรถไฟด้วย เนี่ยนั่งรอ บริเวณจุดพักคอยขบวนรถที่พร้อมเดินทางก็จะประกาศเรียก แสดงตัวก่อนผ่านประตูครับแล้วก็รถไฟมาเนี่ย นี่เห็นไหมครับท่านผู้ชมกว้างขวางใหญ่โตมากเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปห้องน้ำ เห็นป้ายบอกห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำเป็ดห้องน้ำเป็ด แต่ก็ห้องน้ำก็ไกลพอสมควรนะเนี่ย เห็นติดป้ายว่าระบบ ไฟฟ้าขัดข้อง ไม่เป็นไร น่าจะมีจุดอื่น แต่ที่แน่ๆสถานีรถไฟขอนแก่นนี่ใหญ่มาก เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่กันดีกว่าว่าข้างบนนี่เปิดขึ้นไปได้หรือยัง โน่นเห็นไหมตลาดรถไฟเมื่อกี้เราแวะ มีตลาดขายผักผลไม้ เราเดินมาจนถึง จุดบริเวณขายตั๋วอีกแล้วครับ อันนี้กระดิ่งแก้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 ง ฮะว่าบอกว่ารถไฟมา ขอนแก่นขอนแก่น นี่ครับทางขึ้น รถไฟไปชั้นบนนะครับ ชั้นบนชั้นบนเห็นไหม แต่จริงๆเขาก็มีลิฟต์ด้วยนะเดี๋ยวพาไปดู บันไดเลื่อนก็มี บันไดเลื่อนก็มีนะครับโน่น ข้างบนโน่น มีสองฝั่งเลยซ้ายและขวา ลิฟต์ก็มีนะเมื่อกี้นี้เห็น เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเดินมาเข้าห้องน้ำนี่ก่อน ห้องน้ำนี่มีทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับเมื่อเดินเข้ามาสถานีรถไฟ แต่ก็เดินไกลพอสมควรนะครับเพราะว่าสถานีนั้นกว้างใหญ่มาก ไปเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อน นะปวดเฉปวดแฉ เฮ้ย พูดมาได้ บันไดเลื่อนหางขึ้นมีตลอด แต่มีทุกระยะเลยนะครับ นู้นก็มีเห็นไหมทางซ้ายและขวา ทางขึ้นชานชาลาเนี่ยเขายังไม่ให้ขึ้นนะครับ จะขึ้นในกรณีที่รถไฟมาเขาจะประกาศเรียกให้ขึ้นไปข้างบน ผู้โดยสารทุก คนที่จะไปขึ้นรถไฟจะต้องมารอบริเวณตรงนี้นะครับ รถไฟมาหนึ่งครั้งก็จะประกาศให้ขึ้นไปเลย ด้านบนนะครับแต่ว่าจะต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับถึงจะขึ้นไปได้ ก็ดีครับ ตอนนี้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ายังไม่ได้ เวลาของรถไฟที่จะ ออก ทุกคนซื้อตั๋วก็รออยู่ข้างล่าง แล้วรถไฟมาเขาก็จะประกาศว่ารถไฟมาแล้ว ทีนี้ก็ขึ้นไปชั้นบน เมื่อกี้สอบถามแล้วว่า ขึ้นไปชั้นบนเนี่ย เจ้าหน้าที่ดูแลด้านความปลอดภัยไม่เพียงพอก็เลยให้รอข้างล่างทั้งหมด นะครับ ก็ดีนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าสถานีใหญ่โตมากกว้างขวางมาก นะด้านบน นะด้านบน ของสถานีรถไฟขอนแก่นสวยงามมากครับเนี่ย ในก่อนเดินทางก็ต้องไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนสาธุ ในตารางรถไฟ ที่สถานีรถไฟขอนแก่นครับเนี่ย โอ้มีไปถึงเวียงจันทร์ด้วยเนี่ย เวียงจันทร์คำสะอาด เป็นรถเร็วออก สามทุ่มยี่สิบห้า เอ้ยไม่ใช่ต้นทางอะไรวะ งง ถึงสถานีขอนแก่นตี 5อ๋อเข้าใจแล้ว ออกจากกรุงเทพ สามทุ่มยี่สิบห้า มาถึงขอนแก่นตี 5:19แล้วก็ออกตี 5:22ไปถึง เวียงจันทร์ก็ 9:05 นนะครับอันนี้คือไปเวียงจันทร์ มีไปได้หนองคาย อุดรนะ มีหลายที่ให้ไปสถานี <laughs> เราจะออกจากสถานีขอนแก่นละ เราไปกัน นี่ เราออกมาด้านหน้า สถานีรถไฟขอนแก่นแล้ว แต่ทางลงเนี่ยเล็กมากเลย เนี่ยทางลง ทางลงนี่สำหรับคนเดินลงนะเนี่ย เล็กเล็ก นะ ป้ายทางขึ้นทางลงก็เล็ก มองไม่ค่อยชัดเจน แต่ก็โอเคดูสังเกต